Love me till the day I
I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
อิงอิง Timing Fun
อิงอิง Timing Fun เย้ค่ะก่อนอื่นขอแนะนำช่องก่อนนะคะ ชื่อว่าช่องอิงอิง Timing Fun ค่ะ และขอแนะนำตัวค่ะ ชื่อแม่อุ้มค่ะ
น้ำอิงค่ะ
อุงอิงค่ะ
ค่ะพวกเรานะคะก็จะมาทำช่องอิงอิง Timing Fun นะคะ เพื่อให้ความสนุกสนานความบันเทิงนะคะ กับเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ช่องอิงอิง Timing Fun ด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็จะเอาเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับสองแสบนะคะ พี่น้องคู่นี้นะคะ ที่ชอบทะเลาะกันเป็นประจำนะคะ มาสร้างเรื่องราวเป็นคอนเทนต์ให้กับช่องอิงอิง Timing Fun ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเถียงกันคุยกันนะคะ แล้วก็เล่นกันนะคะ แล้วก็พาไปช้อปปิ้งนะคะ ซื้อเสื้อผ้ากินชาบู แล้วก็ไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆนะคะ เราจะเอามารีวิวลงในช่องนี้ให้หมดเลยค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการให้ความรู้นะคะ แล้วก็การถ่ายคลิปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการร้องของพี่อุงอิงและน้องน้ำอิง แล้วก็เล่นกีตาร์นะคะของพี่โอมนะคะ ซึ่งเป็นพี่ชายของสองคนนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการรำรับรองค่ะมีความสนุกแน่นอน น้ำอิงมีอะไรอยากจะฝากเพื่อนๆไหมคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ชื่อช่องอะไรคะ
อิงอิง Timing Fun ค่ะ
อ่ะพี่อิงมีอะไรจะฝากเพื่อนๆไหมคะ
เออมิงพูดไปหมดแล้ว
อ่าน้ำอิงพูดไปหมดแล้วค่ะ พี่อิงนะคะจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดนะคะ อยู่ต่อหน้ากล้องค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะคะ ให้กับช่องอิงอิง Timing Fun ค่ะ ให้พิมพ์เข้าไปที่คำว่า I N K I N G นะคะอิงที่แปลว่าอะไรนะ
น้ำหมึก
อ่าอิงภาษาอังกฤษที่แปลว่าน้ำหมึก แล้วก็อิงก็ I N G นะคะ แล้วก็ timing ก็คือ T I M I N G แล้วก็ fun ที่แปลว่าสนุกอะค่ะ เพราะว่าช่องนี้นะคะ เราตั้งชื่อโดยอิงอิงนะคะ มาให้เวลาความสนุกเออ timing แปลว่าการจำกัดเวลา แล้วก็ fun แปลว่าความสนุก เราก็เลยเอามารวมกันที่จะเป็นช่องนี้เกิดขึ้นมารับรองค่ะ เพื่อนๆนะคะ ได้ความรู้มีประโยชน์แล้วก็คลิปแกล้งเด็กๆนี่สองสาวจอมแสบด้วยนะคะ แล้วก็ยังได้ความสนุกสนานความบันเทิงที่ดูได้ครบเต็มรูปแบบเลยนะคะ ก่อนที่เราจะจากไปวันนี้ขออีกครั้งหนึ่งค่ะ กดอะไรพี่อิง
กดแชร์
กดอะไรอีกคะ
กดไลค์
กดอะไรคะ
กด subscribe
มองกล้องด้วยค่ะ ดังๆค่ะ ขออีกรอบหนึ่ง
กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe พอแล้ว
ให้กับช่อง
อิงอิง Timing Fun
ค่ะ แล้วเราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูน้องๆเต้นนะคะ แล้วก็ไปเที่ยว แล้วก็เล่นกีตาร์โดยพี่โอม แล้วก็ให้น้องๆเป็นคนร้องและเต้นมาดูค่ะว่าครอบครัวเราจะทำอะไรบ้าง แถมยามว่างนะคะ ยังทำอาหารอีกด้วยใช่ไหมคะ วันนั้นเราทำอะไรกันไปนะ
หมูย่าง
อ่ะพี่อิงชอบไหม ชอบการทำอาหารไหมคะพวกเราก็จะทำนะคะ เกี่ยวกับกิจกรรมนะคะ ยามว่างของพวกเราแล้วก็กิจกรรมต่างๆนะคะ ในครอบครัวของ อิงอิงนะคะ Timing Fun ค่ะ แล้วก็ติดตามเราได้จาก Facebook นะคะ อุ้มเต๋าพี่น้องอาร์มนะคะ พิมพ์ภาษาไทยได้เลยค่ะ อุ้มเต๋าพี่น้องอาร์มส่วนในช่อง YouTube นะคะ I N K I N G นะคะ อิงอิง แล้วก็ T I M I N G แล้วก็ F U N ถ้าใครจำไม่ได้ให้ลอง search เข้าไปก่อนที่คำว่า I N K I N G นะคะ จะเป็นรูปอุ้มนะคะ ที่ถือชาหนอกกะลานะคะในมือจะถือซองชาหนอกกะลาบ้านนางรำอยู่ ให้เพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องอิงอิงด้วยนะคะ